ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ แอนคุงนะครับ กับเกม Seven Knights นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจบนะครับ ด่านนะครับ สุดท้ายของระดับความยากนะครับ ก็เดี๋ยวเราเรามาดูนะครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มันมีการอัปเดตขึ้นขึ้นมานะครับ ในเกมนี้นะครับ ก็สิ่งที่อัปเดตนะครับ ก็จะมีการแจกชุดนะครับ การแจกชุดนะครับ คอสตูมตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่เล่นกิจกรรมเช็คชื่อนะครับของยูรินะครับนะยูริอยู่ไหนเอ่ยอ่าตัวนี้นะครับ กับเฮเวนเนียนะครับ ก็คือจะแจกชุดไทยนี้นะครับ
Do you want some foxiness?
ซึ่งอันนี้ผมไม่ทันเหมือนกันนะครับ กับนี่นะครับชุดนี้นะครับ
Do you want some foxiness?
ที่อัปเดตสัปดาห์ที่แล้วก็จะแจกชุดนี้นะครับ แล้วก็เฮเวนเนียนี่นะครับ มีเหมือนกันครับ
The victory to my soul. I owe the victory to my soul.
นี่นะครับ ก็เห็นหลายๆคนได้มาแล้วนะครับ พอดีผมมาเล่นตอนหลังก็เลยไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่มานะครับ ชื่อลีลูนะครับ เอ้ย ลูลีนะครับ ลูลีนะครับ เขาอ่านประมาณลูลีนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยครับ อยู่ในกลุ่มนักผจญภัยครับ แล้วก็นี่ครับ กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนนี้นะครับ
I'm the best.
ลูลีนะครับ แหมเขาจะอ่านกลับกันเรื่อยเลยนะครับ
Right?
ใช้ปืนนะครับ ก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอ๋ออัปเดต costume นะครับ costume อีกสองคนนะครับ ก็คือของอ่าคารอนนะครับ เป็น
Providence of nature is the law.
ชุดนี่ครับ Lock of Edges นะครับ ชุด นี้นะครับ
Providence of nature is the law.
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเป็นของเมย์นะครับ นี่นะครับ เป็นชุด Air Hostess นะครับ นี่นะครับ
Huh?
ชุดนี้น่ารักดีนะครับ
Oh. Hi.
มีหางแมวด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ก็เอากิจกรรมฮาโลวีนออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฉลองนะครับ กิจกรรมลู่ลีใหม่นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครได้ลู่ลีนะครับ จาก
We have almost everything you're looking for.
การ เปิด อ่า นี่นะครับ อัศวินระดับสูง สิบ ครั้งนะครับ หรืออัศวินระดับสูงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครได้ตรงนี้นะครับ ก็จะได้การ์ดเรียกอัศวินธาตุนะครับ สามดาวนะครับ แล้วก็กิจกรรมอัศวินนะครับ ก็นี่ครับ เพิ่มอัตราการ ได้อัศวินตรงนี้นะครับ สามตัวนะครับ มีเจฟนะครับ แล้วก็ลูลี แล้วก็ คารอนนะครับ สามตัวนี้นะครับ ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ผมก็ลองเปิดแล้วครับ ก็ยังไม่ได้ครับ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราไปลุยนะครับ ให้จบนะครับ ด่านผจญภัยนะครับ ด่านสุดท้ายครับ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าครับนี่นะครับ แต่ผมก็ไปฟาร์มมาพอสมควรครับ มีตัวดีๆอยู่หลายตัวเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวเราหาเพื่อนเก่งๆไปช่วยครับ นี่นะครับ คิดกำลังตกอยู่ในอันตราย เบนเป็นคนทรยศที่เดดโลดวางแผนไว้นะครับ หรือพวกนายจะอาจจะโกหกก็ได้นี่ จะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางการต่อสู้ของท่านคิดหรอกนะ อ่า ขี้เกียจอ่านแล้ว ผ่านๆเลยแล้วกัน นะครับ ก็เป็นการคุยกันระหว่าง คาริน อีวาน แล้วก็สคิวบัสนะครับ ตอนนี้ผมมีหกดาวสองตัวแล้วนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราหาเพื่อนเก่งๆไปช่วยดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เอาใครเอ่ย เจฟก็โอนะ แต่ผมอยากได้คริสมากกว่า คริสมีไหม มีใครมีคริสบ้าง เพราะคริสเนี่ยมันจะมีท่าฟันที่ติดเดทนะครับ แล้วก็เล่นไปอีกสอง turn ก็ตายเรียบครับ อันเนี้ยชอบมากครับ นี่ครับ มีคริสนะครับ ขอยืมหน่อยนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมมีคารินมา ดังนั้นผมยังไม่กดเรียกคริสนะครับ เพราะว่า ให้คารินชุบก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ เบาๆเลยครับ
The power of life.
อืม อันนี้ผมชักไม่ค่อยน่าห่วงครับ โอ้โห เล่นคารินผมเสียแล้วครับ มึนงงสตันไปแล้วครับ ต้านทาน damage นี่โคตรเกลียดเลย นี่ โอ้ย นั่นแหละ อัดเข้าไป ไม่ตายเว้ย อย่ามึนนะ อย่ามึนนะ สตันเนี่ยอันตรายมากครับ อาจจะแพ้ได้ง่ายๆเลยนะ ยังไม่มีใครเจ็บตัวครับ ยังไม่มีใครตายครับ ฟันไม่เลี้ยงเลยนะ ดีแล้วแหละที่เอาคารินไว้แถวหลังนะครับ แถวหลังโอกาสโดนโจมตีจะน้อยกว่าแถวหน้านะครับ ผมมีตัวแท้งสองตัวครับ ตามสูตรเดิมที่ผมเล่นมานานนะครับ จริงๆมันอยากเล่นสูตรอื่นเหมือนกัน แต่บังเอิญตัวมันไม่มีนะครับ ก็เลยต้องเล่นสูตรนี้ อ่ะ เวรกรรม คารินตายไปแล้วครั้งหนึ่งครับ อืม คารินตายครั้งหนึ่งนี่อย่างเซ็งอ่ะ โอ้ยมีสามไอ้นี่ด้วย อ่า ฮิวก่อน ฮิวก่อน คารินนี่มันจะชุบได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวทชุบมันยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ยังไม่มีใครตายครับ แต่ตอนนี้มันตายไปแล้วครับ หนึ่งตัวนะครับ
The protection.
แต่เวทสตันนี่น่าเจ็บแสบมาก ผมมีต้านทานดาแม็กด้วย โอ้ยฟันไม่เลี้ยง เราเก็บคิดไว้เป็นไม้ตายครับ เผื่อพลาดครับ เอาหมาไปกัดมัน นี่เพิ่งอัพมาใหม่สอยให้ล่วงไม่ตายเว้ย ยังไม่ได้ตีบวกครับ เลยไม่ค่อยแรงครับ มาแล้ว ข้างหน้าก่อน เอาข้างหน้าก่อน โอ้ succubus นี่มาเป็นฝูงเลยนะครับนี่ ตัวแสบอยู่เหมือนกันนะ succubus เนี่ย เพราะมันจะลดพลังโจมตีเรา ลดป้องกันนี่หว่า ไม่ใช่ลดโจมตี ลดอะไรอีกเนี่ย ลดป้องกันใช่ไหม เอาไปตายยกฝูงไหม ตายเว้ย
The protection.
ตายไหม ไม่ตายเว้ย แปลว่าต้องลดพลังโจมตีด้วย เราโจมตีเบาๆเนี่ย ล่วงไปสักตัวหนึ่งได้ไหม ดีนะมันไม่ฟื้นมามีชีวิตที่สอง ไม่งั้นเราอันตรายครับ เติมเลือดไว้ครับ อืม ไม่ตาย ตายยากจัง
The power of life.
อ้าวเวน ดีนะ ฟื้นได้อีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะ คาริมันฟื้นไปแล้วนี่มันฟื้นได้อีกอันเนี้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย
Yoo-hoo.
เสร็จไปอีกหนึ่ง สอยให้ล่วง สอยให้ล่วง ยังไม่ล่วงเว้ย ไม่เป็นไรครับ ข้างหน้าเราอึดครับ หิวเรื่อยๆครับ เฮ้ย ติดเดทบรรลัยแล้ว ติดเลดอยู่ได้สองเทิร์นนะครับ ติดเดทนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอา เรายังชุบได้อยู่ เรายังชุบได้อยู่ นั่นแหละ แอเรียล ฟาดมัน ถ้าทางจะยืดเยื้อนะครับ นี่เกิดมีตัวเก่งๆกว่านี้ก็สบายเลย ไม่รอดแน่นอน อ้าว รอดด้วยเฮ้ย อ๋อ มันลดพลังโจมตีเราด้วยนี่ ไม่งั้นมันฟันแรงกว่านี้เยอะเลย โอ้โห ดูดิ ยี่สิบกว่าเนี่ยนะ ติดเดทซ้ำซ้อน โอ้ย อันนั่นแหละให้มันมึนงงไป อื้อหือ สกิลบัตนี่มันตัวแสบจริงๆเลย ขนาดตาบอดมันยังฟันเราโดนเลยนะเนี่ย เก็บสกิลบัตไปสักตัวหนึ่งได้ไหม ไม่ตายเว้ย เอาหมาไปกัดสิ มันมันยุบน้อยจังเลย สักตัวได้ไหม อ๋อ เหลือสองแล้ว สกิลบัตนี่มันแสบมาก เราน่าจะเอามาด้วย
The protection of life.
ตายสิครับ เอาละ หมดสกิลบัตละ เวรละ ชุบมา ดีนะ ไอตัวทำติดเดทตายไปแล้ว
The power of life.
ถ้าทางจะสู้กันยืดเยื้อ นั่นแหละ มันชอบใช้ต้านทาน damage จริงๆเลย นี่เติมเลือดครับ ไม่ตายง่ายๆ ถึกโว้ย นี่ถ้าเกิดจบ ด่านนี้ผมก็จะได้ไอเทมด้วยนะเนี่ย เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมาก สำหรับเอาตัวอ่อนมาสู้กับมัน เอาหมาไปกัดอีกที น่าจะตายเรียบร้อย เจอบอสมันแล้ว โอ้โห มาแรงเลย
The protection of life.
แต่ไม่เป็นไรผมชุบชีวิตได้อีกทีหนึ่ง ต้านทาน damage ต้านทานไป เอาหมาไปกัดมัน โดนไปครึ่งหลอดเป็นไง โอ้โห มาแล้วเซ็งเลยเนี่ย ตายไหม ไม่ตายอีก แม่ง โห ฟาดโคตรแรงเลยเว้ย มันตายยากตายเย็นจัง สคิวบัสมันลดพลังโจมตีเราอะ ตายสักตัวไหม ตายเว้ย เก็บไอ้ทอไปก่อน หนึ่งตัวเนี่ย เดี๋ยวมันทำเรามึนงงครับ มันไม่เก็บตามคำสั่งเรา ฟาดมาแล้ว หมดสติสลบไปหนึ่งตัว ฮิวครับ ฮิวอีวาน โดนสคิวบัสเตะปากครับ อีวาน ไม่รอดแน่ นี่ โอ้ย ดับของ ไม่ชุบ ชุบ ชุบ ชุบครับ ชุบก่อนนะครับ ชุบนี่มีระยะเวลารอคอย ร้อยสามสิบ วิ นี่ ร้อยสี่สิบ วิ ก็คือดีเลย์นานมากนะครับ ไอ้น็อกนี่ก็เหลือเกิน ต้องเก็บสคิวบัสก่อน สคิวบัสมันตัวแสบนะครับ ไอ้พวกตัวที่ชอบใช้เวททำลาย status อะไรพวกเนี้ย อันตรายครับ อย่าประมาทนะครับ ถึงมันจะโจมตีไม่ค่อยแรงนะครับ แต่พวกนี้มันทำให้พลังป้องกันเราลด พลังโจมตีเราก็ลด ดูดิ ฟันไม่เข้าเลย โอ้ย สู้เป็นสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย เมื่อไหร่จะมีตัวเก่งๆกับเขาบ้างเนาะ จะได้ซัดมันทีเดียวให้จบ ตายแล้วครับ ท่าทางต้องมาครับ นี่ คิดมา สับไม่เหลือ ติดเดทแล้ว อื้อหือ มีสกิลบัสช่วยอีกแม่ง เหลือสี่แล้ว โอ้โห จิ้มสกิลบัสไม่เข้าเลย เสร็จไปหนึ่งแล้ว สกิลบัสเหลือตัวเดียว ชุบมา สกิลบัสเลือดเหลืออีกแค่จึงเดียว ตายไหม มันไม่โจมตีสกิลบัสวะ โดนไปอีกร้อยหนึ่ง นั่นแหละ เสร็จคิดครับ คราวนี้ก็ลุมกินโต๊ะน็อกครับ ฟันแรงนะมึง นี่ ติดเดทแล้วมึง อีกสองเทิร์นมึงตาย แต่มันต้องตายก่อนสองเทิร์นครับ อืม ลุมกินโต๊ะมันครับ อย่าให้มันรอด เราเอาคิดมาด้วยครับ
The power of light.
ผมสู้นานงี้ว่าตัวมันโคตรอ่อนเลย เสร็จจนได้ครับ โอ้โห
With the power of light.
ตายไปหนึ่ง ได้ของด้วย เสื้อหกดาวนะครับ จริงๆมันต้องได้ของอีกสิ
I knew you'd.
นี่
I knew you'd make it. Brilliant.
โอ้โห
Keep it up.
จบหลาย quest แปลว่าได้ของมากมายครับ ไปดูซิได้อะไรบ้างนะครับ นี่
There are more quests left to achieve.
ได้อัศวินห้าดาวครับ
Revenge.
ได้ลีห้าดาวเนี่ยนะ ตัวอื่นไม่ได้หรือไงวะ แต่ลีต่อไปมันก็เก่งนะ ก็ ก็โอเคอยู่ เฮ้ย มีแค่นี้เองเหรอ อืม ได้ลีห้าดาวอีกตัวแล้ว โอ้ย ห้าดาวเรามีหลายตัวแล้วนะครับ นี่ สไปค์นะครับ รออาทิตย์หน้าก็น่าจะได้หกดาวนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เดี๋ยวนะครับ ก็หมดแล้วครับ ทีนี้ก็ไปปั้นตัวให้เก่งแล้วก็มาทำให้ได้สามดาวให้หมดนะครับ ก็ค่อยๆทยอยเล่นไปครับ พอดีตัวยังไม่เก่งมากนะครับ ตังตีบวกก็ไม่ค่อยมีครับ มีอยู่สองแสนกว่าๆเนี่ยนะครับ พอดีวันนี้ใช้ไปประมาณสามแสนสำหรับการปั้นไอ้ตัว sniper นี้ขึ้นมานะครับ วัตถุดิบในการอะไรนะ มาอัปเกรดก็ไม่ค่อยมี โอ้ แต่ก็ค่อยๆเล่นไปครับ เกมพวกนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมมาเคลียร์นะครับ ด่านทั้งหมดแล้วนะครับ ง่ายปกติยากนะครับ จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาเล่นเก็บสามดาวนะครับ ที่เหลือนะครับ แล้วก็ค่อยๆอัพตัวละครไปเรื่อยๆครับ เราเล่นไปช้าๆกับจุดหมายปลายทางมันก็ที่เดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะติดตามชมในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ